ทีมงานเหมาแล้วหนีครับ หักเลยหักเลย หักจำเลย ไปครับไปแล้วครับ เตรียมเหมาหนีครับเหมาหนี โอ้รถแรงรถแรง ครับเหมาหนีครับเหมาหนีครับไม่ใช่เหมาเลิกครับเหมาหนี มาแล้วมาแล้วครับ ตัวร้ายครับตัวร้าย ทีมงานเหมาหนีครับ ถอยยาวถอยยาวยาวเลย แกไปต่อลูกนะครับ เอาอย่างมาพี่ครับเอาพี่ครับเอาพี่เอาพี่ครับ ไปต่อลูกครับ มาเลยครับมาเลยมาเลยยาวมายาวมาเร็ว รวมรวมรวม ต้นไม้ขาดไปแล้วครับต้นไม้ขาดไปแล้วต้นเกียงของพ่อนั่น มาป่ะ ตรงตรงตรง ครับเรียบร้อย เดาหน่อยเดาหน่อยเดาหน่อยครับเดาหน่อย เดาหน่อย <laughs> ทีมงานเมาแล้วหนีครับมันเมาแล้วหนีเนี่ยเมาแล้วหนี เฮ้ยเวียกมันเลียนเอาวะ เฮ้ยเวียกมันเลียนเอาที่มันเนี่ย ไปใช้ครับไปใช้ต่อไปที่นี่
กลับบ้าน
สัมผัสกลับบ้านมาครับเอาไปเป็นแรงงานต่อครับ ฝากกลับบ้านเท่ โอ้ยเฮ้ยเวียกมันเลียนเอาเนาะ แล้วคนก็ได้ที่นี่ที่ไหนครับ ไม่รู้ <laughs> โอ้พลามใหม่ห้องลอยบอมไม่ยามไม่เสีย <laughs> ลามไม่เลยนะครับ <laughs> โอ้เสียหลายแต่หมอยาเลย แล้วคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ